ปาดเบิ่งพี่น้องเบิ่งครับ อุ้ยหนุ่มน้อยพอหยัง อลังการครับผมเห็ดไข่อีกดอกหนึ่งครับ มาป่านี่บ่ค่อยได้นะครับผมเพราะว่ามีคนเก็บ สวัสดีครับมาพบกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยละครับผม ครับมาพบกับหนุ่มน้อยมื้อนี้ในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้อง ครับมื้อนี้หนุ่มน้อยพามาเขาโคกเขาป่าคือเก่าละครับจะมาหาเลาะเมืองเฮ็ดพี่น้องมาหาเลาะเก็บเห็ดนะครับผม ครับหนุ่มน้อยขอกราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่เขามาติดตามรับชมคลิปของหนุ่มน้อยนะครับผม ครับเดี๋ยวไปทารุณทาชมกันนะครับว่ามื้อนี้หนุ่มน้อยจะได้เฮ็ดเมื่อกินบ่พี่น้องจะได้เฮ็ดหยังแน่นะครับจะได้เฮ็ดหลายบ่นะครับเดี๋ยวไปทารุณทาชมนำกันนะครับผมไปกันเลยครับ นะครับย่างหานำกันครับผม โอ้ยมาหอดพอแล้วพี่น้อง เฮ็ดผึ้งสาดครับอุ้ยออกใหม่ๆนะครับนี่ นะครับ เห็ดผึ้งสาดครับ เก็บเลยครับ นี่เลย ครับตัดขาเอาแล้ว เคลียร์ใบไม้ ปิดไว้นะครับเพื่อให้เพื่อนเป็นเชื้อต่อไปพี่น้องจะได้เกิดต่อไปนะครับ ครับผมอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งสาดครับ งามๆเลย ครับมึงครับ อุ้ยเห็ดดินสองดอกนี่สมงามแท้อุ้ยมึงครับผม อย่างสวยเลยครับ เห็ดดินครับพี่น้อง ครับมาเก็บน้ำกันเลยนะครับผม มึงครับพูดนะ ดอกงามๆครับผม มึงครับอยู่ข้างกันนี่พี่น้อง นี่พี่น้องเมืองอุ้ย ดอกกำลังงามตะเออยู่ครับผม กำลังตะมุตะมินะครับซ้ำนี่ ครับคือกันกับหนุ่มหน่อยเลยนะครับนี่ โอ้ยนี่ครับ ผึ้งสาดพี่น้องสองดอกครับผมนี่ดอกหนึ่งครับ ตรงนี้ดอกหนึ่งครับผม โอ้ยงามๆครับ นี่ครับ สองดอก สวยๆเลยนะครับผม อาดมึงครับ เห็ดผึ้งสาดอีกแล้วอุ้ยงามๆเลยครับผม หนุ่มหน่อยหมานแล้วครับ มึงครับคุณนะ ครับผมหนุ่มหน่อยมาพอเห็ดผึ้งสาดอีกดอกหนึ่งพี่น้อง อืมงามๆครับผม เก็บเลยนะครับ นี่เนาะ นี่เลยครับ ป๊าดมึงครับผม อุ้ยอิหยังสิโพดโพแท้พี่น้อง พู้นนะ โอ้ย ขาแม่ โอ้ย อลังการคัก พู้นนะครับ อุ้ย มึงครับผม ขาแม่ อุ้ย แบบใหญ่เลย อย่างสวยเลยนะครับ มึงครับ เอาแล้ว เอาแล้วพู้นนะ อุ้ย อิหยังสิคักปานนั้นครับผม อุ้ย โพดโพครับ เห็ดผึ้งชาดครับผม บาด ดอกใหญ่ๆอวบๆเลยนะครับนี่ สะออนหลายครับพี่น้องเมืองเด้อครับท่านผู้ชม มาเก็บกับหนุ่มน้อยเด้อครับเมืองครับเมืองครับ อุ้ย งามหลายครับ ดอกอวบๆเลยนะครับนี่ อุ้ย อย่างสวยเลยนะครับ เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกดอกเดียวครับผม หรือเห็ดปวกน้ำฝนนะครับ เบิ่งครับ โอ้ย ดอกอวบๆตันๆครับผม เห็ดผึ้งชาดครับพี่น้อง โอ้ย งามหลายสะออนคักครับผม เบิ่งครับ อิหยังล่ะครับ เรียงกันอยู่สามดอกพี่น้อง เบิด พู้นน่ะ โอ้ย พู้นนะครับ โอ้ย นี่เลยครับผม อย่างสวยเลยนะครับผม เห็ดผึ้งชาดพี่น้อง อุ้ย ออกใหม่นะครับนี่ รอบใหม่นะครับผม โอ้ย มึงครับ พู้นนะครับ อุ้ย สวยๆเลยครับพี่น้อง มาเก็บกับหนุ่มน้อยเด้อครับผม หมานคักแล้วครับมื้อนี้ ครับ ป๊าด เบิ่งครับพี่น้อง อิหยังล่ะครับบาดนี้ ป๊าด พู้นน่ะ อุ้ย สะออนคักหลาย อุ้ย อุ้ย มาเถอะแม่ครับ มาเก็บกับหนุ่มน้อยเถอะแม่ อุ้ย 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 พู้นนะครับ อุ้ย ขอบคุณนะครับ โชคๆมันๆเด้อ ขอให้คลิปนี้ปังๆเด้อ พู้นน่ะ เห็ดมีแต่ดอกงามๆพู้นนะครับผม อุ้ย งามๆเลยครับ ป๊าด ปฏิโทปฏิทัง เมืองครับ อุ้ย เมืองครับ อุ้ย ดอกตะเอตะแอะ ตะมุตะมิบ่แม่นหนุ่มน้อยพู้นนะครับผม อุ้ย สะออนคักหลาย มา มา มาเก็บกับหนุ่มน้อยเด้อครับผม พู้นนะครับ โพดโพอลังการความงามพี่น้องป๊าด คุณนะครับผม อุ้ยคุณนะครับ อุ้ย หมูนี่พี่น้อง ป๊าด นี่ครับ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า ครับข้างในอีก หกเจ็ดแปดพี่น้องอุ้ย ป๊าด มึงครับอุ้ย มาครับมาเก็บกับหนุ่มหน่อยเลยนะครับผม มาแล้วครับ อุ้ยขอบคุณนะครับที่ไว้ให้หนุ่มหน่อยเด้อ อุ้ย มึงครับพี่น้องอุ้ย ป๊าด หนุ่มหน่อยบ่เคยเก็บดอกงามปานนี้จักเทื่อพี่น้อง พุ่นนะครับผม อิหยังสิโพดโพแท้ครับเห็ดผึ้งชาดพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยโพดโพความงามพี่น้อง ป๊าด มึงครับพี่น้องป๊าดขาไหมอุบอวบเลยพี่น้อง ป๊าดมึงเอาเด้อพุ่นนะครับผม ป๊าด ขาแม่ครับพี่น้อง หนุ่มน้อยสมัสะอ่อนเพิ่นแท้เด้ พุ่นนะครับ โอ้ยสมออ่อนซ้อนเพิ่นแท้เด้เนาะครับเนาะโอ้ย มันหมานเด้อครับมื้อนี้หนุ่มน้อยคือสิหมานล่ะครับ เมืองเฮ็ดผึ้งชาดพี่น้องอุ้ยอลังการขาอุบอวบเลยพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับโอ้สองดอกพี่น้อง เดี๋ยวจะเก็บดอกไม้มาให้ก่อนครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่เลยครับพาด สวยๆนะครับ พาดพี่น้องพี่น้องอุ้ย อุ้ยมึงครับอุ้ย พี่น้อง พี่น้องว่านุ่มน้อยพ่อยัง อุ้ย พุ่นนะ พุ่นนะ หมูนี่ โอ้ยดอกนี่เคลียร์ขึ้นมาพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ยนี่ครับ ลมแล้วพี่น้อง อุ้ยพุ่นนะพี่น้อง พุ่นนี่ครับผม อุ้ยมาเก็บน้ำกันครับมาเก็บน้ำกัน อุ้ยมาครับมา ปาด หมูนี่เก่าดอกเด้อครับผม นี่ครับ อุ้ย สวยๆเลยพี่น้อง เก่าดอกครับผม ครับ สามดอกพี่น้อง เก็บก่อน นี่ครับ อีกสามดอกครับผม นี่เลยครับ ครับอีกสองดอกพี่น้อง โอ้ย คุณนะครับผม โอ้ยเป็นตาสะอ่อนหลายนะครับผม ครับ สองดอกครับผม ครับ สองดอกครับผม ครับ มึงครับโอ้ยเห็ดดินดอกนี้พี่น้อง ตาหักแห้งครับผม อุ้ยคุณนะครับ บาดมึงครับ เก็บครับผม สิดอกแน่แล้วนะครับผม ครับ สองดอกพี่น้อง ครับ อยู่ข้างกันนี่ก็มีอีกพี่น้อง ครับ ดอกตูมเพิ่นพี่น้อง นี่ครับดอกนี้อุ้ย พุ่นนะ นี่ครับ งามงาม ครับ อีกดอกหนึ่งครับผม งามงาม นี่ครับ มึงพี่น้องหนุ่มน้อยเห็นหยังแวบๆครับผมป๊าด พอแล้วพอแล้ว เห็ดละโงกครับ ครับ ป๊าดเห็ดละโงกขาวนะครับ ยังเหลืออยู่พี่น้อง อาแม่นอีหยังล่ะพี่น้องอู้ย มึงมึงครับ ขาเพิ่นสมัตตาหักเด้ ป๊าดบ่แม่นหนุ่มน้อยเอาโลดพี่น้อง นี่ล่ะครับเขาว่าเก็บเห็ดให้เมืองคนเก็บเด้อครับนี่ครับ แม่นอีหลีล่ะพี่น้องนี่ แม่นอีหลีล่ะครับแม่นคักๆล่ะครับต้องเมืองคนเก็บเด้อครับ มันก็ตาฮักคือคนเก็บนั่นล่ะพี่น้อง ครับ เห็ดดินพี่น้องสามดอก เรียงกันเลยครับ ปาดเบิ่งพี่น้องเบิ่งครับ อุ้ยหนุ่มน้อยพอหยัง อลังการครับผม เห็ดละโงกแดงพี่น้องอุ้ย ดอกนี้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมีดอกเดียวนะครับผม อุ้ย งามๆครับ อุ้ย นะพี่น้องดอกบักใหญ่เลยครับผม เบิ่งครับ สามดอกแต่บ่บานเลยนะครับผมแต่ว่าเพิ่นดอกบ่ใหญ่นะครับ เห็ดละโงกแดงพี่น้อง ครับ ครับผม ครับ ครับ โอ้ยเห็ดผึ้งสาดพี่น้อง พุ่นดอกหนึ่งครับผม ครับ นั่นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง สามดอกนะครับนี่อยู่ใกล้ๆกันพี่น้องเก็บเลยครับผม พาดนี่ครับ อุ้ย งามนะครับผม ปาดพี่น้องคิดว่ามีดอกเดียวนะครับแต่ดอกใหญ่บ่เห็นพี่น้อง ใบไม้บังนะครับอุ้ยบัทมาสองดอกพี่น้อง เก็บเก็บเก็บอุ้ยพุ่นนะดอกนี้ยังงามๆอยู่ครับ ดอกนี้เริ่มบานแล้วนะครับผมดอกใหญ่แล้วครับ ครับถ้าดอกใหญ่สีนุ่มหน่อยจะบอขาพุ่นนะครับจะตัดขาไว้พี่น้องเอาแค่ดอกครับผม ไปครับ ครับผม ครับ เห็ดดินพี่น้อง สองดอกงามๆครับผม อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ครับอู้ดอกนี้งามหลายครับผม ครับ เห็ดทานครับผม ครับ เห็ดไข่ครับผม อุ้ยดอกงามๆนะครับ ครับผมหนุ่มน้อยมาอีกปลาหนึ่งครับ นี่ปลานี่จะมีเห็ดไข่นะครับผม เห็ดไข่แล้วก็เห็ดข้าวแป้งนะครับผม ครับมาหาเห็ดไข่ครับผม ครับผมเห็ดไข่อีกดอกหนึ่งครับ มาปลานี่บ่ค่อยได้นะครับผมเพราะว่ามีคนเก็บก่อนนะครับ ครับ อีกสองดอกครับผม เห็ดไข่ครับเห็ดไข่เหลืองนะครับผม ครับ เห็ดถ่านครับผม ครับ ดอกงามๆ ครับ โอ้ย เห็ดถ่านใหญ่นะครับนี่ ครับผม ครับ ดอกกำลังตาฮักพี่น้อง กำลังงามนะครับส่ำนี้ ครับผม นี่ครับ หนุ่มน้อยจะกลับบ้านแล้วนะครับ ได้เห็ดอยู่พี่น้อง มีหลายอย่างอยู่พี่น้อง มีทั้งเห็ดผึ้งสาดนะครับ นี่เห็ดผึ้งสาดครับผม ส่วนมากจะเป็นเห็ดผึ้งสาดนะครับ มีแต่ดอกงามๆเด้อพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มน้อยโชคดีครับ หมานครับผม เห็ดถ่านก็มีพี่น้อง เห็ดถ่าน แล้วก็เห็ดไข่นะครับผม เห็ดไข่ เห็ดละโงกก็ได้พี่น้อง เห็ดละโงก นี่ครับ ผลงานการหาเห็ดของหนุ่มน้อยมื้อนี้ครับผม หมานอยู่ครับผม ได้เมือแกงแลงอยู่นะครับผม ครับ หนุ่มน้อยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยในการทำคลิปต่อไปแหน่เด้อครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ